ครับ สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมผ่านทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ ผมจะพาทุกท่านไปรับชม ภูมิปัญญาชาวบ้าน โอ้ เพื่อนสานกระตาครับ
ไปพาเมียนอน
ดูครับฝีมือครับ
ดีอย่ามาเช้ามันสิลมไปใส่รถ
ฝีมือของภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เป็นลุงของผมนะฮะ นี่ครับได้ออกมาแล้วหนึ่งใบ
หนีหนีหนีอย่าเอาลง
เฮ็ดโดนบ่พ่อลุง
พูนมันสิลมไปหารถ
เฮ็ดจักมือครับ
มือสองมือนี่ละ
มือสองมือนะครับ วันสองวันเนาะไปบอก นี่ครับ มีตะกร้า
มีข้อง
มี
มีข้อง
ข้อง
เออ
ของใส่ปลา
เหลืองานะครับ เหลืองา
เหลืองามันไม่มีงามันก็ออกได้
นะครับ นี่ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ก็คือ ต้องทำ เป็น ตอกเล็กๆนะกว่าจะทำออกมาได้นะครับ แล้วต้องขึ้นรูปทรงดูนะครับ
สูงไอ้จ้าแม่อีกแล้ว
เป็นงาน หัตถกรรม เป็นงานฝีมือล้วนๆเลยนะครับ บอกว่า ขายไปได้เปล่าคุณลุง
120
120 120ก็คือ120 บาท
120 บาทไม่ขายขาย 120
นะครับ 120 บาท โอ้โห ถูกมากๆนะครับ นี่คืองานฝีมือ ทำมือนะครับ ทำมือก็นั่งอยู่อย่างนี้แหละครับ นั่งอยู่นี้เนี่ยกำลังรัดนะครับกำลังรัดตรงที่จับ
เป็นหยังคือนอนเด้ติ
<laughs>
นอนยังไงสิ
เป็นหยังจังมีแต่นอนแท้แต่ละมื้อนี่
เป็นอะไรเป็นโรคอะไรวะ เนี่ย
ถ้าภาษากลางเขาเรียกตะคองอะไรสักอย่างเนี่ย ตะคองหรืออะไรผมจำไม่ได้นะเขาเรียกกันอยู่นะวันนั้น นะครับ นี่
คล้ายๆกับหลีแหละข้อง
ครับ โอ้นี่มีซองยาเส้นด้วย ครับ เราก็นั่งเฮ็ดยุงสิครับ
เอากินบ่เท้า กิน ฮะ ยืมเงินนะ
3 วันถึง4 วัน ถึงจะได้ตะกร้าหนึ่ง
4 วัน
มาบ่มีหยังกันบ่มี
ใบ นะครับลุงแกบอก
ของหน่วยหนึ่ง
ปัญญามาป่านนี้ยังเรียนมาอยู่
ของหน่วยหนึ่ง
มากามนุ่มฟองเดียวมาให้ลูก
อยากได้อะไรสั่งได้นะ
เอาใจให้น้อง
อยากได้ไส้สารใดวะพ่อลุงไส้
ได้เบิด
นี่ครับไส้นะครับไส้เอาไว้ดักปลานะ ดักปลา
ข้อง
ลุงเขาบอกสารได้
ใส่ปาก
สารได้นะครับตอนนี้กำลังขึ้นเก็บรายละเอียด
เล็บเสียเดี๋ยวเล็บเสียเดี๋ยวเอาพอเล็บเสียให้เละอยู่
ฮะ
เล็บเสีย
อ๋อมือเสือแกทำมือเสือด้วยนะครับมือเสือที่กวาดใบไม้กวาดขยะ
ว่าขยะ
นะครับ ได้ฝากทุกท่าน กดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ด้วย นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับมาอยู่บ้านก็เอาคลิป พ่อลุงแม่ป้านี่แหละนะครับภูมิปัญญาชาวบ้าน
แม่ไงเอามีมาสานวะนี่
แล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งด้วยสามารถไปใช้ใน การเรียนการสอนของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้นะครับนั่นคือวิชาลูกเสือ
อีเนยมึงเข้าใจบ่ละยายให้ของน้องนำมึงเอาหยังแน่
นะครับสามารถที่จะสอน ให้เด็ก ในชั่วโมงนั้นได้นะครับผมต้องมาฝึกกับลุงแล้วนะครับซึ่งวิชานี้ผมไม่ถนัดเลย นะครับวิชา การจักสาน
บ่ต้องมานั่งได้นี่มันสิดีดลงไปใส่รถ
มีเป็น วิชาพิเศษนะครับ เป็นวิชาพิเศษ นอกจาก นี้ก็เก่งเรื่องนายพรานเหมือนกันนะครับเครื่องดักสัตว์นี่โอ้โห แกเพียบเลยนะลุงไม่ต้องพูดถึง นะครับ
หนูกินบ่
วิชาเชิงพรานเนี่ยโอ้โหผมต้องเรียนรู้กับลุงอีกเยอะ นะครับ ดักสัตว์ดักอะไรซึ่งให้มาเป็นอาหารเนี่ยนะ ยกไว้ให้แกแหละนะครับ ยกให้แกเลย นะครับอุปกรณ์
ทุกอย่างทุกอย่าง
มาแล้วจมอยู่หัน
ดักสัตว์ต่างๆนี่ต้องยกให้แกนะครับ
ทุกประเภท อยากได้นกเขาไปเลี้ยงกันเอานี่เอาบ่นกเขาไปเลี้ยงบ่
มีที่ดักนกเขาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเห็นหลังมันนั่นแหล้วบ่ฮู้จักว่าบักหนุ่ยอยู่เทิง
นกเขาคันคู่
ผมต้อง
หันซื่อๆตัว
มาเรียนเพิ่มเติมกับลุงแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีในรายวิชาพิเศษของลูกเสือ นะครับทั้งลูกเสือสามัญลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ด้วย นะครับซึ่งวิชาจักสานนี่สามารถไปเป็น
โอ้ยยาก
อาชีพได้เลย นะครับนักจักสานมีวิชาพิเศษวิชาหนึ่งชื่อวิชาว่านักจักสาน
ยาก
โอ้ยมานมกล่องเดียวก็บ่ได้ติดมือมาเพราะอันแหม
นี่แหละครับ
คือปัญญาชาวบ้านกัน
จักสานนอกจากจักสานไอ้เขาเรียกอะไรแต่
บ่
ฝาชีนะครับปิดอาหารแล้วนะฝาชีปิดหลุมเปียกหลุมแห้งแล้วนี่ก็คือส่วนหนึ่งการจักสานสามารถเป็น
ใช่ได้แล้วนี่
เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว
เรียบร้อยนี่คือเรียบร้อย
ดูรายละเอียดนะครับผม วันนี้ผมปล่อยโควิดแล้วนะครับไปโดนกักตัว
เดี๋ยวตาย
<laughs> เดี๋ยวจะเดินไปหายายไข่นะครับ ยายไข่กำลังกินหมากอยู่เลยนะครับ
เร็วๆจานไปกินน้ำพ่อ
ปล่อยไป
สวยงามนะครับสวยงาม
ไข่
เดี๋ยวไข่ตายนะที
ซึ่ง ถือได้ว่างานเป็นงานทำมืองานฝีมือนะครับทำจากไม้ไผ่เลย นะครับล่นบ่พ่อลุง
เบียร์
บอก
ไม้ไผ่สดๆอ๋อแกก็แต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วนะถ้าเราเอาไปลนควันไฟ
ร่นจะล่วงร่นจะห่วงมัน
นะครับเอาไปลมควันไฟเนี่ยมันก็จะดีตรงที่ว่ามอดไม่กินด้วยโอ้ยแบตจะหมด
กันมอด กันมอด กันแม่ง
มอดต้องไม่กินนะครับ นะฮะแล้วก็ ดีส่วนนึง เนี่ยครับสิ่งที่สำคัญของไม้ไผ่เนี่ยไม้ไผ่มีประโยชน์มากนะ ประโยชน์ทุกอย่างเลยหน่อก็กินได้นะ
ย้าวเข้าไปแล้ว เรื่องย้าวเข้าไปแล้วจ้า
หน่อกินได้ช่วงนี้ก็
ตอกมัดข้าวก็ได้
ถ้าเป็นตอกมาข้าวก็ได้ลุงบอก โอเคตัวนี้ก็เริ่มแต่งอีกตัวแล้ว
ได้ทุกอย่าง เบื้องข้างใต้นี่แหละข้างใต้ออกมันไม่แน่เนี่ย
สร้างมาโซ่ได้เลย
หำก็มี
หำก็มี
หำกระตา
หำกระตาเหรอ
กับงวงช้าง
โอ้เรื่องว่าหำไม่โคไปเบื้องต้นหำกับตาด้วย
ไม่มีครับไม่มี
ดูหำตาด้วยสิ
อันหำกระตาผมขันเห็นหำกระตาก็อดเอานะครับ
อย่าเห็นหำกระตาสิ
ไปทุกท่านก็ติดตามในช่องครูเชษด้วยนะครับในช่อง YouTube นะครับ
ระบายอากาศพร้อมสิ
โอเคนะครับ ไปเบื้องทางพุ่นครับ ผมว่ามันเพิ่นเฮ็ดหยังพุ่น
กำลังกิน
กำลังชุมนุมนะครับ ตามปกติแล้วเขาไม่ให้ชุมนุมเกิน5 คนนะ
เกินหาคนเราอยู่หัน
กับเด็กๆมันไม่เป็นไร
ก็ในหมู่บ้านนะครับ ไม่มีคนไป อยู่ในสุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะฮะ มีปัญหาแต่ว่าถ้าเดินทางออกนอกเมื่อไหร่ก็คง จะได้นี่กันนะครับ
บอกว่าวิ่งออกมาสารว่าสั่น
แต่ว่านี่ก็คือ ส่วนมากก็เป็นญาติพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้านทั้งนั้นไม่ได้ไปไหนนะครับ ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนนะ <coughs> จังหน่อยกับซุ่มนุ่มครับผมว่าเนี่ยครับ
เขาเจ้าบ่ว่า มันก็แม่นอยู่เด็ด
ให้ยังไง
เขาเจ้าเลยสิว่าก่อนขี้คร้านมันว่า มันก็เจ้าบ่ว่ามันก็แม่นอยู่
พิจารณาเด้อที
นี่คือกลุ่มคนขี้เกียจ นี่ยังอวยมายังท่านกำลังหนีขนมลูกกินอยู่
เอาญาติขนมร้านกินกับญาติรถ
เขาเสืออยู่นี่เขาเบิ่งโทรทัศน์เสืออยู่นี่
ไปไหนก็ไปไม่ได้
ไปไหนก็ไปไม่ได้ยายบอกอ่ะ
กลัวโรคโควิด
กลัวโรค อะไรนะ
โควิด
ยายก็ทำตลกไปนะครับ นะครับ ยายแกก็พูดตลกนะครับ ติดตลกมาด้วยนะครับ
จะไปตลาดก็ไม่กล้าไป
ตลาดไปตลาดก็ไม่กล้าไปแกบอก
เขาปล่อยโควิดใส่
<laughs> ขอบคุณยายไข่สร้างสีสันนะครับ
ไอ้อยู่บ้านนี่อยู่ได้เหรอดิ
โอเคครับฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ